รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลก รายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจ ที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง และโลกใบนี้ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องราวเปลี่ยนชีวิตด้วยรอยยิ้มสู้ของผู้พิการ ผ่านบทบาทการทำงานของครูอั๋นหรืออาจารย์กันอเนกดวงดี ผู้จัดการศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการอาเซียน อำเภอแม่ริมและอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งวันนี้ครูอั๋นพาเรามาที่ศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการอาเซียน อำเภอเชียงดาวครับ ในพื้นที่กว่า สามสิบสาม ไร่นี้ เป็นต้นแบบของศูนย์ฝึกอาชีพสำหรับคนพิการ ในระดับภูมิภาคอาเซียน เพื่อพัฒนาให้ผู้พิการสามารถพึ่งพาตนเองได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยฝึกให้มีอาชีพเกษตรเป็นของตัวเอง เช่น การเพาะเลี้ยงจิ้งหรีด การเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐาน และการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ รวมไปถึงการปลูกพืชสวนครัว ผักพื้นบ้าน การเลี้ยงไก่ไข่ เป็นต้น ซึ่งศูนย์นี้เกิดจากแนวคิดของศาสตราจารย์ วิริยะนามสิริพงษ์พันธ์ ประธานมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ ผู้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังลงในชีวิต และหัวใจของผู้พิการในประเทศไทยทั่วประเทศนั่นเองครับ ขอถามครูอั๋นก่อนเลยนะครับว่า อะไรที่ทำให้ตัดสินใจรับทำงานที่ศูนย์แห่งนี้ จากตอนแรกที่ตั้งใจไว้ว่า อยากจะกลับบ้านมาทำเกษตร ทำฟาร์มเล็กๆของตัวเองเท่านั้น
ผมเคยเข้าไปดูแลในของส่วนของผู้พิการนะครับ ของโรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่ครับ ก็เห็นว่าเออเด็กขาดโอกาสเยอะเลย แล้วก็ศักยภาพของแต่ละคนแตกต่างกัน และทุกคนน่ะ มีศักยภาพเฉพาะตัวของเขานะครับ เราน่าจะส่งเสริมเขาให้ถูกทางด้วย ทีนี้เมื่อมีโอกาสที่เข้ามาดูแลศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการที่อำเภอแม่ริมและที่เชียงดาว ก็มีแนวคิด ของตัวเองแล้วว่าจะต้องดูแลเขาแล้วก็ เพื่อที่เขาเขามีอาชีพ นะครับ เลี้ยงครอบครัวได้ เลี้ยงตัวเองได้ และไม่เป็นภาระของสังคม ตามศักยภาพของแต่ละบุคคลครับ สำหรับคนพิการที่ที่ผมเข้ามาดูแลนี้จะมีทั้งผู้พิการซ้ำซ้อนนะครับ และผู้พิการทางการเคลื่อนไหวและสติปัญญาทั้งออทิสติกด้วยนะครับ หลากหลายมาก ทีนี้การดูแลตอนแรกก็ ค่อนข้างหนักใจอยู่ว่าแต่ละคนเนี่ย อารมณ์แปรปรวนต่างกัน ก็คือเข้าไปหาตัวบุคคลนั้นเลยว่าเขามีศักยภาพตรงไหน ดึงศักยภาพเขาออกมา แล้วให้งานเขา ให้ความสนใจเขา ประมาณว่าเอาใจซื้อใจนะครับ ให้ความสนใจเขา แค่นี้เขาก็ภูมิใจละ ว่าเขามีศักยภาพพอที่จะดำรงชีวิตอยู่ตรงนั้นได้ เราเห็นความสำคัญของเขา นะครับแต่ทุกๆคนมันต่างกันเราก็ทีละเคสทีละตัวอย่างไปเลยว่าคนนี้เป็นลักษณะอย่างนี้จะต้องงานประมาณไหนคนนี้ ระดับนี้ประมาณไหนนะครับแต่ละบุคคลเราศึกษาทีละบุคคลไปครับอย่างคนที่นั่งวีลแชร์นะครับเขาทำอะไรไม่ได้เขาก็นั่งวีลแชร์ทำงานอยู่ตรงนั้น ก็เข้าไปถามเขาว่าอยากทำอะไรบ้างเขาบอกตอนนี้ผมเลี้ยงกบ ผมเลี้ยงกบได้ ผมก็ศึกษาจาก YouTube ว่าเลี้ยงยังไงอ่าผมก็ถามว่าเลี้ยงไงเขาตอนนี้ผมเลี้ยงในขวดนะครับผมก็สร้างบ่อให้ สร้างบ่อให้บอกว่าอ่าคุณจะสร้างบ่อให้นะต้องถามเขาก่อนนะ สร้างบ่อให้นี่มีหลังคาให้ด้วย แล้วก็วีลแชร์สามารถเข้าได้ด้วย จะเอาไหม เอาครับเอาครับถ้าครูทำให้ผมผมเอาครับ เขาดูแลอย่างดีจนตอนนี้เขาขายได้เรียบร้อยเขาติดต่อตลาดเองหมดเลยครูครับผมติดต่อตลาดได้แล้วนะผมจะเอาไปขายนะครูไปส่งให้ผมได้ไหมได้ครูจะให้ผมทำอะไรนะบอกเลยนะครับที่ผมทำได้ผมทำหมด เขาบอกงี้ครับ
ในกรณีผู้พิการที่บกพร่องทางสติปัญญาล่ะครับ ครูอั๋นมีวิธีการสอนการทำงานให้กับเขาอย่างไร มีเคสที่ท้าทายในการแก้ปัญหาไหมครับ
อย่างคนสติปัญญาเขาบอกว่า ครูอั๋น ผมไม่อยากทำงานแล้ว เอาแล้วถ้าไม่ทำงานที่นี่จะไปทำอะไรเขาบอกว่าจะไปนอนที่บ้านเฉยๆ เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่เขาอบรมมา แล้วก็เขาก็ไปอยู่ที่บ้าน นะครับแต่ว่าครอบครัวเขาต้องพึ่งเขาคนเดียวที่ที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวมีแม่คนเดียว แม่เขาก็มาคุยกับผมว่าอาอาจารย์ จะทำยังไงให้เขาทำงานที่นี่ก็เรียกเขามาคุยเพราะอะไรเหรอไม่ได้นะคนเราต้องกินต้องใช้แล้วแม่จะกินอะไร ถ้าผมไม่ไม่ไม่ทำงานเนี่ยแม่ก็มาทำงานด้วยทุกวันเลยแม่มาด้วยนะมาทุกวันถ้าแม่ไม่มาเขาก็ไม่มา แม่ก็ต้องมาด้วยมามาอยู่เป็นเพื่อนเขา แล้วแม่ก็น่ารักมากเลยก็ตอนหลังมาบอกว่าเอานะตอนนี้ ครูจะให้งานตรงนี้ทีละวันทีวัน แล้วผมต้องทำงานที่ครูบอกนะ ตอนนั้นเขาเริ่มทำงานได้เพราะว่าตอนแรกเราก็บอกว่าเอาไปทำตรงนี้นะเขาไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะเริ่มยังไงเขาก็เลยอึดอัดใจไม่อยากจะทำ นะตอนหลังมาก็ ทำงานตลอดมีความสุขดีครับ ตอนพักๆนี่จะร้องเพลงตาม YouTube <laughs> สนุกสนานเลยครับ
จากที่ได้สอนผู้พิการรวมถึงมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในศูนย์ฝึกอาชีพแห่งนี้ ครูอั๋นได้เรียนรู้และเกิดมุมมองความคิดใหม่ๆในเรื่องใดบ้างครับ
คือเราใจเย็นมากขึ้นนะครับมองมองโลกในแง่ดีขึ้นในเรื่องของอ่าความแตกต่างของ คนปกติกับคนพิการ ทีนี้ในในเรื่องของสองอย่างเนี่ยไม่ควรจะแยกจากกันเลย คนปกติทำได้ส่วนหนึ่ง ของคนพิการเขาทำได้ส่วนหนึ่งนะครับ ทีนี้ศักยภาพของแต่ละคนมันต่างกัน คนปกติอาจจะทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนไม่ปกติหรือคนบกพร่องทางร่างกายเนี่ยอาจจะทำได้น้อยกว่า แต่เราอย่าคาดหวังให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเขาทำได้ระดับหนึ่ง แล้วเราค่อยเพิ่มศักยภาพเขาขึ้นเรื่อยๆครับ ในในส่วนของสามสิบเอ็ดคนนี้มีอาชีพคือเป็นมาตราสามสิบสามนะครับ แล้วก็ดูแลสามารถมีเงินเดือนได้ โดยบริษัทต่างๆเป็นผู้จ้างเขานะครับ แต่มาทำงานที่ที่ศูนย์นี้นี่ครับ เดี๋ยวเขาจะมีเทคนิคในการ ม้วนไม้กับพลาสติกนะครับ เพื่อที่จะยึด ลงข้างล่างนะครับ ถ้าทำลักษณะนี้ก็คือพลาสติกจะไม่ฟุ้งเมื่อโดนลมแรงๆนะครับ
โครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข สองเก้าศูนย์ สายถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมา ในพื้นที่อำเภอปักธงชัย อำเภอเมืองนครราชสีมา และอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา มีระยะทางทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร ซึ่งเป็นถนนวงแหวนรอบเมืองที่มีขนาดใหญ่ และมีระยะทางยาวที่สุดในต่างจังหวัด รวมถึงถนนวงแหวนเส้นนี้มีระยะทางยาวเป็นอันดับที่สองของประเทศไทย รองจากถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครปัจจุบันมีความคืบหน้าแล้วกว่าร้อยละแปดสิบ คาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการก่อสร้างแบ่งออกเป็น เจ็ด ตอน โดยที่ผ่านมาได้เปิดใช้เส้นทางวงแหวนด้านใต้ไปแล้ว ระยะทางรวมกว่า ยี่สิบเก้า กิโลเมตร เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ เส้นทางดังกล่าวจะสามารถระบายการจราจรที่คับคั่งบริเวณตัวเมืองนครราชสีมา รวมถึงอำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้เส้นทางและประชาชนในพื้นที่โดยรอบ อีกทั้งยังส่งเสริมศักยภาพทางด้านการคมนาคม การค้า การขนส่งโดยรวมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และสามารถรองรับการขยายตัวของผังเมืองรวมในอนาคต กรมทางหลวงขอความร่วมมือผู้ใช้ทาง ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านและผู้ร่วมทาง สอบถามเส้นทางเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมทางหลวงโทร หนึ่งห้าแปดหก โทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง